iPhone 8 Plus ครับ สัมผัสหน้าจอแล้วก็กดไม่ได้สักตัวเลยครับ หน้าจอค้างนะครับ แบบนี้ขึ้นโลโก้ Apple iPhone แบบนี้นะครับ เหตุการณ์วันนี้จะเกิดขึ้นได้คือ หนึ่ง เครื่องตกนะครับ หรือโดนน้ำโดนความชื้นบ้างแล้วฮะหรือถ้าในการที่โชคดีที่สุดก็เป็นที่ระบบซอฟต์แวร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่ระบบซอฟต์แวร์นะฮะคุณลูกค้าลืมปิดการอัปเดต auto ของซอฟต์แวร์ไว้นะครับทำให้เครื่องซอฟต์แวร์อัปเดต auto และเกิดเครื่องค้างได้นะครับ ตรงนี้ก็ทำการปลดล็อกนะครับ เข้าไปปิดการอัปเดตซอฟต์แวร์นะฮะก็ทำแล้วก็อัปเดตซอฟต์แวร์ตัวใหม่ล่าสุดที่ดีและที่เจ๋งเข้าไปใหม่นะครับ ทางคุณลูกค้าก็ได้เครื่องกลับมาใช้งานโดยที่ข้อมูลไม่หายครับ รอการอัปเดตสักแป๊บหนึ่งนะครับผมมีปัญหาด้านไหนติดต่อให้คำปรึกษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สวัสดีครับ